ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับกับการดูดวงเพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะย้ำเสมอนะย้ำทุกๆ ครั้งทุกๆคนเผื่อคนมาใหม่จะได้เข้าใจตรงกันว่านะผมดูดวงด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆนะครับแต่ที่บอกว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงนั้นหมายถึงให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าไปจริงจังอย่าไปซีเรียสมากกับคำทำนายครับผมนะทำนายดีก็เอาไว้ใช้เป็น แนวทางการดำเนินชีวิตได้ถ้าคำทำนายออกมาไม่ค่อยดีไม่ถูกใจก็อย่าไปกังวลอย่าไปจิตตกนี่คือความบันเทิงนะเพลินๆดูไปอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะเพราะมันเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95ที่ให้ไว้นี้นะครับค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยนะครับผมส่วนท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมก็ติดตามได้ที่ Facebook นะ Motto Creator ที่ให้ไว้นี้นะ จะมีผลงานอื่นๆเช่นภาพถ่ายภาพนิ่งวิดีโออื่นๆไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ลงใน YouTube ไปตามกันได้นะครับโอเคครับหัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือหัวใจของเขาอยู่ในกำมือคุณแล้วหรือยัง หัวใจของเขาอยู่ในกำมือคุณแล้วหรือยังมีไพ่ให้เลือก3กองเช่นเคยยังเป็นองค์พระเดิมเช่นเคยยังไม่เปลี่ยนนะครับผมยังไม่เปลี่ยนโอเคมีกองที่1หลวงพ่อรวยกองที่2หลวงพ่อทันใจกองที่3พระไพรีพินาศนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อได้คำตอบที่ชัดเจนตรงประเด็นที่สุดแต่ถ้าคุณบอกว่าเลือกมาแล้วไม่ตรงอยากดูกองอื่นได้ไหมได้เลยครับหรือจะดู3กองเลยได้ไหมเพลินๆเพื่อความบันเทิงไม่ซีเรียสเอ้ยอาจารย์ขอดูเพลินๆได้ไหมได้เลยครับนะย้ำเลยว่าไม่ต้องซีเรียสดูเพลินๆนะผมดูอย่างจริงจังนะแต่ให้คุณรับชมเพื่อความบันเทิงโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าหัวใจของเขาอยู่ในกำมือคุณแล้วหรือยังไปดูกันเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อหัวใจเขาอยู่ในกำมือของคุณแล้วหรือยังคุณได้ไพ่8เหรียญ Judgment 9ถ้วยโอ้ยคุณคุยกับใครอยู่เนี่ย Death ไม่ต้องกลัว Death Death คือความเปลี่ยนแปลงที่ The Star ความเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังมา spoil กันก่อนสั้นๆไม่ต้องพูดกันยืดยาวคุณกองที่1หัวใจเขาอยู่ในกำมือคุณแล้วหรือยังตอนนี้บอกได้เลยว่าเริ่มและเริ่มได้ละเริ่มละคุณเริ่มกำหัวใจเขาไว้ได้แล้วแต่ยังไม่เต็มที่เพราะคนคนนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเพียบพร้อม เป็นคนที่มีพร้อมในชีวิตแล้วก็ไม่ค่อยพึงพอใจอะไรง่ายๆชีวิตเขาค่อนข้างมีหลายๆอย่างอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วการที่เขาจะมาพึงพอใจใครๆง่ายๆเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวเขาเลย ไม่ว่าใครจะไปหยิบยื่นอะไรให้เขาเขาก็จะไม่พอใจง่ายๆเพราะ เขาถือว่าเขามีแล้วประมาณว่าขอโทษนะอาจจะเป็นอีโก้เล็กๆว่าฉันมีดีเว้ยประมาณเนี้ยฉันไม่ต้องพึ่งใครอะไรประมาณนี้อย่าเพิ่งเกลียดเขานะ มองในแง่ดีไว้ก่อนเพราะเขาเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมที่จิตใจดี เพียงแต่ว่ากำแพงเขาจะสูงหน่อย หัวใจเขายังมาอยู่ในมือคุณไม่เต็มที่ตอนนี้ แต่ว่า คุณมีความโดดเด่นเหลือเกิน ในสายตาเขาคุณมีความโดดเด่นเหลือเกิน ไม่ว่าคุณจะเป็นดาวเด่นของสังคม หรือว่าจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี รูปร่างหน้าตาดีหล่อสวยอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ดูได้หมดนี่คือพลังงานรวม ความเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังจะเกิด Death นี่ไม่ได้แปลว่าไม่ดี Death แปลตรงตัวคือตาย แต่ตายในที่นี้เป็นการตายแล้วเกิดใหม่ Death คู่กับ The Star ชัดเจน เป็นการตายแล้วเกิดใหม่ของความอะไรอ่ะเขาเรียกความชื่นชมยินดีอ่ะ คุณอาจจะเคยเจ็บช้ำมาก่อน คุณอาจจะเคยเศร้าโศกเสียใจมาก่อน แต่เมื่อได้เจอเขาและเขาได้เจอคุณ เขามีความพึงพอใจในตัวคุณ เขาปลื้มคุณ หัวใจเขาอยู่ในกำมือคุณแล้วหรือยังบอกได้เลยว่า เขาเริ่มมีใจให้คุณนิดๆแล้วนะครับ คุณกองที่หนึ่งเพียงแต่ว่าเขายังไม่ยอมรับเต็มที่ เขายังไม่ได้ take action อะไรกับคุณเต็มที่ เพราะว่าเขายังมองคุณอยู่ห่างๆกำลังพิจารณาคุณอยู่เหมือนกับที่คุณกำลังพิจารณาเขาอะไรก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์นี้ดีครับ สามารถพัฒนาได้แต่ต้องใช้เวลาหน่อย ถ้าจะถามว่าหัวใจเขาอยู่ในกำมือคุณแล้วหรือยัง ตอบได้เลยครับว่าเริ่มเข้ามาอยู่แล้วเริ่มเข้ามาอยู่แล้ว แต่ยังกำไม่แน่นเท่าไหร่ เอาใจช่วยนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ หัวใจของเขาอยู่ในกำมือของคุณแล้วหรือยังคุณได้ไพ่ The Devil เสน่ห์แรง Strange โอ้ย ไม่ต้องอธิบายกันเยอะแล้วล่ะ ชัดเจน 4ถ้วย 9เหรียญแหมคู่นี้สมบูรณ์แบบใช้ได้เลย 1ไม้เท้า ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาว คุณกองที่2ชัดเจน ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาว หัวใจเขาอยู่ในกำมือคุณเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ทั้งความมีเสน่ห์ทั้งความโอ้โหเห็นไหมผู้หญิงที่ลูบหัวสิงโต ผู้หญิงที่กอดสิงโตไว้ สิงโตเชื่องเชื่องเนี่ย เขาคือสิงโตเชื่องเชื่องในมือคุณแล้ว มันไม่ใช่ลูกไก่ในกำมือ แต่มันคือสิงโตเชื่องเชื่องที่ถูกกอดถูกลูบหัวอยู่ หัวใจเขาอยู่ในกำมือคุณเรียบร้อยแล้ว ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณอะไรก็แล้ว แต่เขาปลื้มคุณมาก คนคนนี้แต่ก่อนไม่ค่อยพอใจอะไรง่ายๆ เป็นคนเลือกเยอะเลือกมาก แต่พอมาเจอคุณความเพียบพร้อมโดดเด่นอะไรของคุณก็แล้วแต่คุณสมบัติของคุณทำให้มัดใจเขาอยู่หมัด คุณคือเป้าหมายเดียวของเขาแล้วเขาไม่ได้วอกแวกไปมีใครสบายใจได้ในความสัมพันธ์ หัวใจของเขาอยู่ในกำมือของคุณอย่างอยู่หมัดแล้วตอนนี้ โอ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ดีจังกองที่สองนะ สรุปสั้นๆเลยแล้วกันว่า หัวใจของเขาอยู่ในกำมือคุณเรียบร้อยแล้วครับ จะบีบก็ตายจะคลายก็รอดแต่อย่าบีบเลยสงสารเขานะ <laughs> ก็นะ ขออวยพรให้รักกันนานๆหนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้เข้าใจกันนะ คู่ไหนที่เพิ่งเริ่มต้นก็ค่อยๆดูกันไปศึกษากันไปแนวโน้มดีแนวโน้มดีเขาประทับใจคุณเขารักคุณเขาปลื้มคุณมากเขาไม่สนใจใครเขามีคุณคนเดียวคุณคนที่สองหัวใจเขาอยู่ในกำมือของคุณอย่างอยู่หมัดแล้วครับผมยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ หัวใจของเขาอยู่ในกำมือคุณแล้วหรือยัง คุณได้ไพ่โห3ดาบ มีใครบางคนกำลังเจ็บใจเจ็บปวด ปวดใจหรือว่าอดีตรักฝังใจหรือเปล่าน่าจะเป็นฝั่งเขาแหละ The Hermit ฝั่งเขาจริงด้วย เขาผิดหวังมา6ถ้วย แต่เขากำลังดีขึ้นเพราะได้เจอคุณนี่ The Emperor คุณคือความหวังใหม่ของเขา The Fool ความสดใสของคุณจะทำให้เขาดีขึ้น ไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวแล้วนะชัดเจนขนาดนี้ คนคนนี้เคยผิดหวังมาเคยมีอดีตที่เจ็บปวด แล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัวไม่พบผู้คนไม่อยากสุงสิงใครไม่อยากเจ็บปวดไม่อยากเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดพลาดซ้ำๆแต่เมื่อเขาได้เจอคุณเขาพบโลกใบใหม่เขาพบชีวิตใหม่เหมือนกับมีความสดใสเข้ามาเติมเต็มชีวิตเขา คุณมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างก็แล้วแต่ที่เป็นพลังงาน Emperor ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ดูได้หมดนี่คือพลังงานรวม นั่นหมายความว่าในสายตาเขาคุณเป็นผู้ที่เพียบพร้อมมากและทำให้เขารู้สึกดี ตัว The Fool นี่เป็นความสดใสร่าเริงมีเขาเรียกทัศนคติที่ดีมีความอารมณ์ดีมีความสดใสแจ่มใสอยู่เสมอนี่เป็นคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของคุณที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นความสดใสร่าเริงของคุณทำให้เขารู้สึกดีขึ้นรู้สึกชีวิตมีความหวังมากยิ่งขึ้น อดีตที่เจ็บปวดของเขาค่อยๆลบเลือนไปเมื่อเขาพบเจอคุณถ้าถามว่า หัวใจของเขาอยู่ในกำมือคุณแล้วหรือยังบอกได้เลยว่า อยู่แล้วครับแต่ยังกำได้ไม่แน่นเท่าไหร่ อยู่ที่คุณแล้วว่าจะเยียวยาเขาได้แค่ไหนตอนนี้ใจเขาอยู่กับคุณครึ่งหนึ่งแล้วนะ อดีตเขาเจ็บปวดก็จริงมีความฝังใจอะไรบางอย่างก็จริงแต่เขากำลังค่อยๆฟื้นตัวแล้วตอนเนี้ย หัวใจเขากำลังค่อยๆดีขึ้นในมือคุณ สองมือน้อยๆของคุณเนี่ยอาจจะช่วยประคบประหงมประคองจิตใจของเขาให้ดีขึ้นได้นะครับค่อยๆดูแลกันไปนะครับกองที่3กองนี้ถือว่าดีเลยนะเป็นพลังงานดีเลยถึงเขาจะเจอพลังงานลบมาจะเจ็บปวดมานะแต่การเจอคุณทำให้เขาดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าหัวใจเขาอยู่ในกำมือคุณแล้วหรือยังตอนนี้ตอบได้เลยว่าอยู่เรียบร้อยแล้วในฐานะที่คุณเป็นผู้เยียวยาเขานะครับคุณกองที่3ยินดีด้วยครับดูแลกันไปดีๆนะครับผมโอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ไว้ได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ